สวัสดีค่ะทุกคนกลับเข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ กับแม่หมอออมมี่คนเดิมนะคะ วันนี้กับหัวข้อที่ว่าช่วงนี้คนรักเก่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ไหมนะคะ มันเป็นเรื่องราวของคนเก่าถ้าคนใหม่ ก็เลื่อนผ่านไปก่อนเลยเนาะอาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะกับคลิปอันนี้เนาะวันนี้เหมือนเดิมค่ะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอเชื่อมั่นในอุปกรณ์แล้วในไพ่ออราเคิลสำรับนี้ด้วยนะคะ แล้วเลือก3กองเป็นการ์ด3กอง3ตัวเลือกนึกถึงหน้าเขานะคะ กองที่1เป็นรูปหัวใจค่ะ และกองที่2เป็นสามเหลี่ยม และก็กองสุดท้ายเป็นรูปดาว3ดวงแบบนี้นะคะ เริ่มเลยนะคะ นึกถึงหน้าเขานะ ชาวกองที่1นะคะ ถ้าใครฟังไม่ทันดูตัวเลือกไม่ทันก็กดหยุดก่อนได้เลย เป็นรูปหัวใจ3ดวงตรงนี้กองที่1นะคะ คิดถึงหน้าเขาให้ดีๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่าในช่วงนี้นะคะ เขายังมีพลังงานที่ เป็นพลังงานดีๆ อยากจะสื่อถึงคุณอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูมาเริ่มกันเลยนะคะ อ่ะชาวกองที่1ค่ะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ไหมนั่นเอง คิดถึง แล้วคิดเป็นอะไรที่แบบว่าบางคนอาจจะเคยมีลูก มีเต้าจดทะเบียนแต่งงานกันแล้วด้วยนะคะ ก็เหมือนกับว่าช่วงนี้ค่ะ เขาอยากจะชวนคุณไปเที่ยวนะ ไปรีแลกซ์ผ่อนคลาย เอาแบบไปทั้งครอบครัวไปพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วเขาก็จะแบบอยากดูแลคุณและลูกให้ดีที่สุด ถ้าอันเนี้ยกองที่1ไม่ตรงไปเลือกกองใหม่ได้เลย เพราะมันเป็นพลังงานที่แบบอันนี้ก็มีลูกด้วยกัน อันนี้ก็มีลูกด้วยกัน <laughs> อะไรแบบเนี้ยค่ะเนาะเขาคิดดีค่ะ แล้วเหมือนกับว่าอยากจะชวนคุณไปเที่ยว เอาลูกไปด้วยนะ ไปด้วยกันได้แบบครบเลยทั้งครอบครัวเลยอะไรแบบนี้พ่อแม่พี่ป้าน้าอาลูกเต้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปด้วยกันให้หมดเลยคิดดีมากๆ แล้วก็อยากชวนเที่ยว ถ้าบางคนเนี่ยมันก็จะเป็นอีกกรณีนึงแบบมีวันสำคัญวันที่เจอกันวันเกิดอะไรแบบเนี้ยเป็นวันเกิดลูกเขาหรือคุณก็ได้ที่จะได้มาเจอและพร้อมหน้าพร้อมตากันในเร็วๆนี้นะคะอ่ะพลังงานชาวกองที่1จบไปเปิดรับพลังงานดีๆกลับไปด้วยสำหรับชาวกองที่1นะคะเดี๋ยวเริ่มเลยกับชาวกองที่2นะคะที่เลือกสามเหลี่ยมอันนี้ไว้นึกถึงหน้าเขาให้ดีๆว่าช่วงนี้เขาคนรักเก่าของคุณคนนี้ยังคิดถึงคุณอยู่ไหมนั่นเอง ว้าวอันนี้มันเหมือนกับว่าเขาได้แค่แอบมองแอบดูการกระทำคุณนะคะแต่ถ้าให้คิดถึงแบบจ๋าไปเลยรักชู้สาวแบบชอบคิดถึงพวกเนี้ยไม่เกิดขึ้นแล้วค่ะเพราะคุณสองคนก่อนหน้านี้มันเหมือนมีประเด็นจบกันด้วยไม่ดีนะคะมีทั้งแบบ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอม ต่างฝ่ายต่างใช้คำพูดที่รุนแรงใส่กันบางคนใช้การกระทำด้วยนะคะ ประมาณนั้น ช่วงนี้เขาก็เหมือนแบบ ต่างคนต่างไปอะทางใครทางมันประมาณนั้นนะคะ ถ้าให้คิดถึงมันก็เป็นพลังงานที่แบบด้านไม่ดีนะคะ เหมือนกับว่าเคยทะเลาะกันเคยมีประเด็นต่อกันที่แบบจบกันไม่ได้ดี ก็ทำให้เขาหงุดหงิดหัวใจที่แบบไม่อยากกลับมาแล้ว ไม่อยากยุ่งอีกแล้ว ถ้าอารมณ์แบบนี้เราอย่าเพิ่งคุยกันเลยทำนองนี้นะจ๊ะเขาก็แค่แอบดูการกระทำของคุณแค่นั้นเองนะคะอ่ะจบกันไปนะคะสำหรับชาวกองที่2ชาวกองสุดท้ายค่ะอ่ะดาว3ดวงนี้นะคะคิดถึงหน้าเขานะคะว่าช่วงนี้เขาคนนี้ยังคิดถึงคุณอยู่ไหมนั่นเอง เขาแอบดูการกระทำดูการเปลี่ยนแปลงของคุณว่าช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้างคุณดีขึ้นไหมคุณมีใครหรือเปล่าโดยเฉพาะคุณมีคนอื่นหรือเปล่านะคะแล้วก็เหมือนกับว่า จับผิดได้ไหมมันก็ไม่เชิงอยากรู้แค่นั้นเองว่าช่วงนี้ค่ะคุณเป็นยังไงคุณดูหล่อดูสวยขึ้นแล้วก็คุณเนี่ยน่าจะมีใครเข้ามาแล้วอะไรประมาณนี้แล้วคุณเองก็มีแล้วนะคะเหมือนกับว่าคุณก็ move on จากเขาเปลี่ยนตัวเองดูแลตัวเองทำตัวเองให้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เหมือนแบบเปิดใจที่จะรับคนใหม่เข้ามาแล้วแล้วสิ่งที่เขาเห็นเป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกันค่ะแต่เขารู้สึกว่า คุณจะผิดหวังอีกหรือเปล่าคุณจะเป็นยังไงก็มีพลังงานเหมือนกับว่าห่วงๆนิดๆอะไรแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าช่วงเนี้ยคุณดูเหนื่อยดูท้อหรือจะเป็นไปได้ไหมจะจบแบบเดิมอีกหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะทำให้เขาก็แอบห่วงแอบกังวลความรู้สึก จิตใจของคุณเหมือนกันประมาณนี้นะคะชาวกองสุดท้ายค่ะจบกันไปนะคะ3กองนะคะตรงไม่ตรงก็เดี๋ยวให้ทุกคนรอดูกันไปก่อนว่าจะเกิดขึ้นกับคุณจริงหรือเปล่าทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นพลังงานแบบว่า โดยรวม3กองเลือกการ์ดประมาณนี้ไม่ใช่ดวงใครเจาะจงถ้าใครอยากดูแบบเจาะจงก็ทักเพจแม่หมอมาได้เลยนะคะวันนี้เดี๋ยววันนี้ฝากเอาไว้นิดหนึ่งนะคะหากใครสนใจนะคะเป็น สาย เหมือนกับว่าเป็นสายแบบนี้นะคะปรับลักษณะได้ ประมาณนี้นะคะข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ก็ใส่ได้หมดเลยนี่เป็นสีม่วงของพระท้าวเวสสุวรรณนะคะแบบนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะมี สีชมพูมีสีดำอันนี้เป็นของแม่หมอที่แม่หมอใส่นะคะซึ่งนี่ประมาณนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้อัดกรอบอย่างดีกันน้ำนะคะดีมากแล้วก็ปรับขนาดได้ด้วยนะคะมีสีดำสีชมพูอะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบแพคเกจจิ้งนะคะมีธูปให้จุดแล้วก็มีผ้ายันแล้วก็มีบทสวดด้านหลังให้ด้วยนะคะแล้วก็ มีสีเขียวนะคะสีเขียวเข้มเลยนะแบบว่า เข้มไปเลยนะคะแล้วก็สีม่วงค่ะที่แบบแม่หมอใส่อยู่แบบนี้แล้วก็สีส้มค่ะ แล้วก็ สีฟ้าค่ะ แล้วก็สีเหลืองค่ะ โอเค แล้วก็สีแดงนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ สีขาวค่ะ ใครสนใจทักเพจได้เช่นเดียวกัน พระท้าวเวสสุวรรณค่ะ ใครแบบไม่ชอบคล้องสร้อย ไม่ชอบใส่เป็นแหวนอะไรแบบนี้ ก็ใส่เป็นแบบข้อมือแบบนี้สวยๆเก๋ๆนะคะ ดูทันสมัยด้วยนะ สวยมาก เป็นแบบนี้กันน้ำกันเหงื่อได้นะคะ 299 รวมส่งเท่านั้น เท่านั้นนะคะ โอเค สีแดงนะคะ แล้วก็สีเหลือง สีฟ้า สีขาวนะคะ แล้วก็สีส้ม สีชมพู สีม่วง สีเขียวเข้มนะคะ ใครสนใจ inbox เพจแม่หมอได้เลยนะคะ แล้วก็มีแบบหินด้วย นี่แบบหินนะคะ หรือถ้าใครจะสั่งขนาดปรับเป็นให้เข้ากับข้อมือตัวเองก็ได้นะคะ ประมาณนี้ อ่ะ สีม่วง สีฟ้า สีเหลือง เป็นไหมแบบไหมทองป่ะ ถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกกันแบบนั้นหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้นะคะ ราคาเท่ากันเลย สีชมพูแล้วก็สีดำค่ะ 299 เท่านั้นค่ะ แล้วก็รวมส่งให้ด้วย แล้วก็สีเขียวค่ะ อ่ะ อันนี้จะเป็นแบบหินแบบนี้นะคะ มีบทสวดด้านหลังให้ครบเลยนะคะ ใครสนใจก็ inbox เพจแม่ลูกผูกดวงได้เลยนะคะ ใครที่เข้าไปบูชาแล้วอ่ะ แล้วอยากจะถามว่าเบิกเนตรวันไหนวันดี เดี๋ยวแม่หมอจะแนะนำให้เสร็จสรรพเลยนะคะ ประมาณนี้ปังมากนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ 299 ทั้งแบบหินแล้วก็แบบสายแบบนี้นะคะ ใครสนใจก็ inbox มาได้เลย สำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ